ทุกคนลืมไก่ในห้างไปเถอะ ไปผิดตึก มันไม่ได้อยู่ตึกนู้นเหรอ ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาหาไก่อบฟาง ตอนนี้เราอยู่ที่โคเรียนทาวน์สุขุมวิทซอย 12 ซอย 12 นะ ไม่ใช่ตึกไทม์สแควร์นะ อย่าไปผิดนะ อันนั้นไม่ใช่ เลยมาอีกนิดนึง Twitter เขาบอกมาว่าให้เรามากินไก่ร้านเนี้ยเพราะแม่งจะลืมเลยเว้ย ลืมไก่แบบไก่เกาหลีที่เคยกินมา ไก่ทอดเกาหลีย่างถ่านทอดหรือย่างไปดู ที่ร้านเนี้ยต้องไปหาโต๊ะก่อนแล้วค่อยไปสั่ง แต่ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้ว เราได้โต๊ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปสั่งไก่กัน อันไหนเป็น signature ร้านคะ สองอันนี้มันต่างกันยังไงอะโกชูจังกับ Red Hot Chicken
Gochujang Tikkuduk อะค่ะมันจะเป็นไก่ที่เราเอาไปทอดแล้วก็ย่างอบอีกทีหนึ่งตัวนี้มันจะจูซี่กว่าค่ะนี้จะแห้งกว่า
อ๋อ ย่างก็คือจะเป็นทิคุดัก เป็น Gochujang Tikkuduk ไซส์ A ค่ะ Snow Onion เป็นไซส์ S เป็นไก่ไม่มีกระดูก แล้วก็เป็นไก่ทอด plain ๆเลย ไก่ทอดเซต A แล้วก็ขอซุปกิมจิที่หนึ่งค่ะ ทุกคนอันนี้คือ Spring Onion ไก่แบบไม่มีกระดูกแล้วก็ราดด้วยซอสหัวหอมสูตรเฉพาะของที่ร้าน Signature เป็น Gochujang Tikkuduk คือไก่ทอด แล้วเขาก็จะเอาไปคลุกกับซอสเกาหลีสูตรของที่ร้าน จากนั้นก็เอาไปย่างถ่าน ที่เด็ดคือเข้าไปย่างถ่านที่อื่นไม่ทำแต่ที่นี่ทำ อันนี้สั่งมาลองดูว่ามันจะต่างกับ ไก่ผู้พันถือไม้เท้าหรือเปล่า มีที่คีบให้ อุ้ยเยอะไปอ่ะ พูดถึงไก่ก่อน ไก่คือแป้งกรอบไม่แข็ง เนื้อไก่นุ่ม แล้วหัวหอมอะมันไม่ฉุนจริงๆอะคนไม่กินหัวหอมก็กินได้ อันนี้จริงๆเลย ไม่ฉุนเลย แล้วก็ซอสจะเป็นอารมณ์ เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง อร่อย อร่อยจริง Gochujang Tikkuduk อันนี้คือไก่เผ็ด ไก่ทอดย่างถ่าน สูตรเด็ดของร้าน เผ็ดกำลังดี เนื้อไก่มันออกแบบจะจุยซี่หน่อยนึงอร่อย เผ็ดแล้วก็หายไป เผ็ดไม่ติดลิ้น คนไม่กินเผ็ดก็น่าจะกินได้เพราะมันไม่ได้เผ็ดเกินไป แต่ต้องดูเนื้อไก่คือเนื้อไก่นี่ฉ่ำจริงๆ ลองบีบตรงนี้ เยอะไปปะเนี่ย คือบีบมะนาวมันควรจะเปรี้ยวปะ แต่มันเหมือนมันดึงหวานมาจากไหนก็ไม่รู้อะ ทุกคนลืมไก่ในห้างไปเถอะ บอกตรง ต่อไปเรามาลองไก่ทอดธรรมดา มันราคาถูกกว่าไก่คุณลุง แต่ว่าชิ้นมันก็เล็กกว่า แค่จับก็รู้แล้วอะคือไก่มันไม่แข็งอะไก่มันนุ่มอะลองกัดแล้วนะ อันนี้มันกรอบนอกนุ่มใน ไก่ฉ่ำ ไก่ฉ่ำทุกจานอะทุกจานอะข้างในคือนุ่มหมดเลย แต่ข้างนอกกรอบ ไม่แข็ง อร่อยแบบไม่ต้องปรุงอะ ซอสมะเขือเทศไม่ต้องใช้อะพี่ขอโซจูขวดนึง แล้วเล็ด ตอนนี้ ChoongMan Chicken มีทั้งหมด 5 สาขา มีสาขาอโศกที่โคเรียนทาวน์รัชดาตรงกลาสเฮาส์แล้วก็ซีคอนบางแคที่พัฒนาการ บางนา แล้วก็เขาบอกว่ากำลังจะเปิดสาขาใหม่ที่สยามเซ็นเตอร์เร็วๆนี้ เรามาสรุปกันดีกว่า ถ้ามาที่เนี่ยสิ่งที่ควรสั่งเลยก็คือ Snow Onion คืออร่อยจริงอ่ะ มันไม่มีที่ไหนทำแล้วอ่ะ มีที่นี่ที่เดียวที่ทำ สิ่งที่จะต้องสั่งเลยก็คือไก่ทอดย่างถ่านหรือ Tikkuduk มันก็จะมีหลายรสให้เลือกอะแต่ว่าวันนี้เราสั่งรสโกชูจังมาคืออร่อย เผ็ดไหมชิ้นแรกไม่เผ็ดแต่ชิ้นต่อไปอะคือต้องขอน้ำเพิ่มอะมันจะค่อยๆเผ็ดขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนไก่ทอดธรรมดาจะสั่งก็ได้ไม่สั่งก็ได้ แต่ถ้าจะเทียบกับคุณลุงถือไม้เท้าอะแล้วว่าที่นี่คุณภาพดีกว่า ถ้าจะให้เราให้คะแนนไก่เกาหลีที่เราเคยกินมาทั้งชีวิตนะ เต็ม 10 ดาว แล้วว่าเราให้ที่นี่ 9 ดาว ด้วยราคาประมาณนี้ควรจะมากันสักประมาณ 4-5 คนนะ เพราะว่าคุณกินคนหรือ 2 คนไม่หมดหรอก 4-5 คนคุณก็สั่งมาประมาณ 3-4 อย่าง คือกินด้วยกันได้แบบได้หลายรสชาติ แล้วก็หารกันราคาไม่แรง ยังไม่ต้องเชื่อแต่ลองมากินดู แล้วคุณจะลืมไก่เกาหลีร้านอื่นไปเลย ถ้าเพื่อนๆชอบเค้กฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินร้านที่แบบลับๆ อร่อยแล้วไม่ค่อยมีคนรู้จักกัน